อ่ะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Goodtime Y เจ็ดเก้าเก้า วันนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งนาฬิกา รุ่นนี้นะ Casio G-Shock รุ่นยักษ์เล็กนะคะ ยักษ์ดำนี่นะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มต้นนะ เริ่มต้นเนี่ยหน้าจอแสดงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ให้เรากด กดคำว่าโหมด นี่ กดปุ่มล่างซ้ายคำว่าโหมดเนี่ย กดไปเรื่อยๆ นี่ จนตัวเลขกระพริบแบบนี้ แล้วขั้นตอนต่อไปให้มากดล่างขวา เพื่อเปลี่ยนโหมดนะ จากวินาทีเป็นชั่วโมง อันนี้เป็นชั่วโมงละ อ่ะ เป็นชั่วโมงละ ตอนนี้เนาะสองทุ่ม ถ้าเราจะเพิ่มเวลา เพิ่มตัวเลขให้กดปุ่มบนขวา ถ้าเปลี่ยนโหมดคือกดปุ่มล่างขวานะ อันนี้จะเพิ่มเนาะสองทุ่มก็แปด เราตั้งเป็นสิบสองชั่วโมงนะสองทุ่มยี่สิบนะคะ เรามากดปุ่มล่างขวาอีกที เพื่อเปลี่ยนจากชั่วโมงเป็นนาทีนะ ตอนนี้ยี่สิบ สองทุ่มยี่สิบ กดปุ่มบนเพื่อเพิ่มจำนวนนะคะ แบบนี้ยี่สิบอ่ะ แล้วมากดปุ่มล่าง อ่ะ ก็จะเปลี่ยนจากโหมดชั่วโมงนาทีไปเป็น อันนี้เป็นเดือนละ เดือนนี้เดือนสิบเอ็ดเนาะ ก็กดเพิ่มได้เลย กดปุ่มบนเพื่อเพิ่มเนาะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แบบนี้ แล้วก็กดปุ่มล่างเพื่อไปปรับวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สี่เดือนสิบเอ็ด อ่ะ วันที่สี่เดือนสิบเอ็ด กดปุ่มต่อไป วันนี้วันพฤหัส อันนี้เป็นไฟดีนะ กดไปเรื่อยๆ Saturday วันเสาร์ Sunday จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส แบบนี้เรียบร้อย เซตหน้าจอเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มากดนี่ปุ่มล่างซ้ายอีกที เพื่อออกจากการตั้งเวลาแล้วก็ใช้งานได้เลยปกติ ปุ่มบนซ้ายเป็นปุ่มกดเพื่อดูไฟเนาะ ถ้าเริ่มตั้งเวลาครั้งแรกให้กดคำว่าปุ่มโหมดเนี่ยนะ ล่างซ้ายเนี่ยแบบเนี้ย จน จนตัวเลขมันกระพริบแบบนี้ แล้วก็มาต่อด้วยปุ่มรีเซ็ตเพื่อเปลี่ยนโหมดจากวินาทีเป็นชั่วโมงเป็นนาที กดปุ่มบนเพื่อเพิ่มจำนวนหรือเพิ่มเวลา กดโหมดอีกทีเพื่อกลับสู่หน้าจอปกติใช้งานได้เลย โอเคเนาะ วิธีตั้งง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ ไปปรับใช้กับรุ่นอื่นๆได้หลายรุ่นเหมือนกัน ลองทำกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนาฬิการุ่นไหนไปดูได้นะคะ ที่หน้าเพจเนาะใน Facebook ชื่อเดียวกับช่องเลยก็คือ Goodtime Y เจ็ดเก้าเก้า โอเคนะคะ มีคำถามหรือสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ หรือว่าอยากจะให้แบบรีวิวรุ่นไหนอย่างเงี้ย คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือยังไงจะมาทำคลิปให้ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ